วิเจออะไร เย้ ถึงแล้วนะคะ วิวริมโขง เด็กๆนี้สนุกเลย มาแต่เช้าเลย ไป เราจะพาไปดู ด้านหน้าจะมีอะไรบ้างตามไป ตัวนี้น่าจะเป็นอนันตาคาเฟ่นะคะ ไม่รู้ว่าเปิดหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ดูตอนนี้ คุณตาพยายามถ่ายหลาน แต่หลานนิ่งมาก มา เรามาดูพญานาคหลากหลายสีเลยนะ เร็ว เร็ว เราก็ซื้อไปทำบุญตรงนั้นไงคะ คะ <laughs> ต้องรอคุณตา กลัวหมา กลัวหมา ป่ะ นี่มีน้องหมามาด้วย ถวายไหม
ครับมาเลือกให้พ่อหน่อย
น่าพ่อจะถวาย โอ้ สักการะขอพรนะคะ
มีเหรียญพญานาค
มีเหรียญพญานาคด้วย
แบบ
ชุดไหนคะ
ไหน
1ชุดค่ะ ไปถวาย
โอเค
1ชุดนะคะ ไป
เด็กใส่ชุดสีขาวเลย เหมือนกันนะลูกอันไหนก็ได้
แต่ว่าอันนี้เล็กกว่า
เดี๋ยวเราไปบูชาเนาะ สักการะไหว้พญานาคเนาะ
อ่ะพี่กันช่วยน้องยกพี่กันช่วยน้องยก
ช่วยกันยกเลย
โอ้เบามากรัก
ค่อยๆค่อยๆค่อยเดี๋ยวน้องมันจะบ่ไหว มาเลยพี่
เล็ก
เออนี่แหละ สวย
อ๋อ
สวย
ชุดไหนครับชุดนี้เลย
อ้าว มาเด็กๆไป สาธุ
พูดอะไรอ่ะ
วันวันหนึ่งคนมา
คนเล็กเจออะไร เอ้ย เจอประตูนาคาเชียงแสนด้วย โอ้ย ไม่รีรอเลย มีร่มจิ๋วด้วยนะ เอาไหม เอาร่มสีอะไร อ้าว ร่มสีขาว กางเป็นไหม อ้าว กางขึ้นเลย อึ๊บ อึ๊บ มีบริการร่มให้ด้วย ดันขึ้น
เล็กไปสำหรับ
คนสวย ยิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
มาทางนี้สวยมากเลย มองนภัสมองนภัส
ไปเลยหลานยาย
รูปนี้เอารูปใกล้รูปใกล้
โอ้ย
นภัสเอารูปใกล้ๆนะ
เออ นี่น่ารักมากที่สุดเลย
คุณตาคุณยายนะฟ้านะบาสมา นี่ เด็กๆมีน้ำด้วย อ้าวคุณตาคุณยาย
ที่ฝั่งนี้มีเยอะลูกออสฝั่งนี้เยอะ
ฮะมีลูกออสเหรอ
ไปดูลูกออสลูกออสลูกออส
ไหน
มันโตมามันจะเป็นเขียดเนี่ย
อันนี้เป็นเขียดหรือเป็นอะไร
ลูกออส
นั่นนี่นั่นนั่น นี่มันวิ่งเลยวิ่ง
นั่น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 
ไหน
นี่ไงนี่ไงตรงนี้
โอ้ท้องฟ้าสวยเลย เด็กๆสนุกเลย
อะไรบางอย่างด้วย
ได้อะไร อ๋อเราบูชาได้อะไรนะ ทวดนคราชนะคะ นี่ที่เราบูชา
นี่นะคะ สองตายาย อ้าว มีคนป่วนค่ะ คุณป่วน ไป
ไม่เดินเดิน
<laughs>
เตรียมประกวดนพมาศแล้วปีนี้ตาเอ้ยดูมือเท้าสะเอว ทำยังไงนะเดินยังไงนะ
ที่นี่ค่ะ สวยมาก
อ้าวกราบด้วยค่ะ
1 2
แล้วน้องก็ไปจุดเลยไปจุดที่โคมไฟนั่นแล้วก็ไปบูชาไปปัก
3 เออ
ที่โคมไฟ
นี่ไง
มาติดตาม
โอ้
หรือว่าเขาให้ใส่ไฟ ได้ไหม นี่ไงที่กำลังปัก ที่มีไฟอะรักระวัง
ที่มีไฟไหน ของเด็กๆจุดอันไหน น
ที่มีไฟ
ี่ของเด็กๆของเด็กๆจุดที่มีไฟ เห็นไหม กัน
เขาบอกว่ามันจะยิ่งง่ายขึ้น
โอ้ เฮ้ยพี่เป็นอะไรปะ ถอดรองเท้าด้วยนะคะ เฮ้ยพี่กันทำอะไร
ใช่
โอ้ตกใจ พี่กันตกใจ อ๋อได้หรือยัง พี่กันกำลังเสี่ยงเซียมซีนะคะแล้วพี่กันอธิษฐานหรือยัง เนี่ยพี่กันต้องไหว้พระอธิษฐานนี่เขาให้พรอยู่พนมมือพนมมือ
ยะ
ตุจ้า สาธุด้วย16พี่กันได้ใบที่16อ่านที่ใบที่
ในที่16ว่า อะไรอะ อะไรอะอะไร
เลิศประเสริฐนักว่าศักอำนาจวาสนาพร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญา อยู่ทุกวันเวลาไม่ อะไร
ค่ะ
คาย
จะหวัง
ดีอยู่ นี่ได้ทำบุญ
อันไหนอันที่6ค่ะพ่อ
ของน้องวันพุธค่ะลูก
พุธนี่ไงพุธสีฟ้าเลยอ่ะ
นี่ของน้องวันพุธกับคุณตาเลย
ไม่น่าถึงติดตา
ของพี่กันวันศุกร์กับเด็ดดี นี่สาธุด้วย
มัน
สาธุ
เป็นสีแดง
ของน้องรักเป็นวันพุธค่ะ
มันเป็นเช
สาธุด้วยค่ะ สาธุสาธุ
มันพูดว่าเป็นเชอ่ะ
ได้แล้วของน้ำฟ้าเบอร์อะไร โอ้ยได้เบอร์เดียวกับพี่กันเลย
หนูก็ได้16
ได้อะไร
หนูได้16
ค่ะของวันพุธ
ของสุกอยู่ไหน
อ้าวถึงไหมถึงไหมพุธกลางวันของน้องนี่ อ้าวอ่ะ เหยียบขามามิอึ๊บ
แม่สุกอันนี้หรือเปล่า
อ้าว ตูจ้า เฮ้ย
นี่น่ะ
ตูจ้า สาธุ
แม่ทำไมอันนี้ไม่มี
เด็กๆเขียนริบบิ้นเพื่อจะไปผูกที่ ซุ้มตูรั้วนะคะ เขียนเอง
ว่าจะบวงสรวงมิถุนา9 มิถุนา
จะไปตัวเองเหรอแม่
แม่
ตัว A ค่ะ
ไอเนี้ย ไอ้สอง มันยังก็เป็นบอกอย่างสักอย่างเนี่ยแม่ก็ว่าตกประมาณ
เอาประตูไหนเลือกเอาเลย โชคลาภเอาไหน เนี่ยค่ะ ไปตรงไหน หาที่ช่องมันว่าง ประตูเงินล้าน มันจะประตูไหน มันจะประตูตรงนี้ละมาพี่ ได้เหมือนกันเหมือนกันมันเชื่อมกันหมดเลย เราจะเอาประตูเงินล้านอ้าวเอาเลยผูกเลย โอ้ให้แม่ได้เงินล้านได้ร่ำรวยเลยนะคะ นะคะวันนี้จะได้โชคใหญ่แล้วนะคะ อะไร คาเฟ่ด้วยนะคะ จะพาไปชมกันนะคะ
ขึ้นไปแล้ว
บกมือหน่อยบกมือหน่อย
นี่บรรยากาศคาเฟ่นะคะ นี่วิวสวยนางแบบของเรากำลังเดินมา
นี่สวยสั่งไป
สวย วิวสวยมากค่ะ ไหนลูกสาวหมามีกับแดดดี้อยู่ไหนเอ่ย ว้าววิวสวยมากเลย
แบบเรือกัน น้องอยากเป็นเรือแซ่น คุณสู้ใช่ไหมเราต้องพยายามสู้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดดีขึ้นดีขึ้น
เจอไหมประเทศไทยอยู่ตรงไหน นี่ไงสีชมพูสีชมพูตรงไหนนี่ไง
สีชมพูทั้งหมดเนี่ย
ใช่ชมพูทั้งหมดคือไทยแลนด์ อันนี้โกโก้
นั่นแหละเป็นของน้องผึ่ง
ของน้องยางอ่ะพี่กันเอาหลอดไปเลย3คน
ของน้องเป็นอันไหนอ่ะ
ของน้องยังไม่ได้แป๊บหนึ่ง
กลับได้สบายอยู่
ตกตก
ร้อนต้องรอมันเย็นก่อน นะตาจะพันให้ก็พันยังไงอะ
ค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
ตาอยู่กับตาหรือกับแม่
ว้าวกลับบ้านกันแล้ว มีน้ำตกข้างบนด้วยนะ bye bye เพื่อนๆไว้ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนติดตามกันนะคะ รัก